พี่เสื้อแดงนะครับ แต่ว่าจะมีทุกกล้องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีได้รับเกียรติจากน้องไบร์ทและก็น้องไทยด้วยนะครับ ในการที่มาถ่ายรูปร่วมกันครับ
สักนิดนึงนะคะสำหรับในการ
น้องๆ ถ้ารู้ว่าต้นไม้บังหลบฉากต้นไม้นะคะ
ตัดต้นไม้ทิ้งไปเลยนะคะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเรา
จ้าเอ๋
เอ๋อย่าอย่าให้หลุดขวานะครับ ขวาอย่าหลุดนะครับผม
เก็บภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะสำหรับโครงการคนไทยใส่ใจการใช้พลังงานต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกด้วยค่ะ
ครับ ภาพที่หนึ่งเราจะมากดไลค์ให้กับโครงการคนไทยใส่ใจการใช้พลังงานนับหนึ่งสองสามทุกคนกดไลค์มา
ใช่แล้ว เย้
แล้วค้างไว้ครับสื่อมวลชนเยอะมากประมาณแปดสิบแขนงได้ โอเค
โอเค
นะฮะ
รุ่นที่สองของสามปีของตลาดต้นตาลผู้สนับสนุนสถานที่ดีๆแบบนี้กับเรานะจ๊ะ
สามปีตลาดต้นตาลรูปที่สองมา ค้างไว้นะครับค้างไว้ครับค้างไว้และรูปสุดท้ายครับเราจะมาส่งเสียงแห่งความ
รุ่นที่สาม เย้
ความสำเร็จร่วมกัน
สนุกสนานถูกต้อง
อ่า
นะนะฮะ
มา
หนึ่งสองสามเราเย่พร้อมกันแล้วค้างไว้นะครับพี่โอเคนะฮะ
นับ ค่ะ
หนึ่ง
สองสาม
สอง
เย้
วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณในส่วนของปตทพลังที่ยั่งยืนค่ะ
ครับ ขอบคุณสำหรับบริษัทปาติมาบอร์ดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับขอบคุณฮอนด้าวิงเซ็นเตอร์แก่นนครยานยนต์เพื่อนค้ารถจักรยานยนต์ครับขอบคุณองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือผู้ผลิตนมไทยเดนมาร์กด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณสถานที่ของเราด้วยนะคะกับตลาดต้นตาลตลาดฝันของคนมีไอเดียขอบคุณจูแฟนิเชีย
ครับ
ขอบคุณมิวสิกแฟกเตอร์ค่ะ
โอ้โหขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมกันจนจบงานวันนี้ทุกท่านคือสุดยอดเราวันนี้หมดเวลาของโครงการคนไทยใส่ใจการใช้พลังงานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในโอกาสหน้าลำดับต่อไปแล้วก็ฝากตลาดต้นตาลตลาดฝันของคนมีไอเดียและ Happy Time ทุกจังหวัดไปจังหวัดไหนก็เปิดฟัง Happy Time ได้นะครับ
ได้เลยนะคะวันนี้หมดหน้าที่ของพวกเราทั้งสี่คนค่ะพี่นกจากแฮปปี้ไทม์เชียงใหม่
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ